ก็ขอสวัสดีทุกคนน้องด้วยทุกคนเนี่ยมาเนี่ยจะมีชื่อว่า Scary Elevator ก็คือง่ายคือ มันจะไม่เหมือนด่าน Scary Elevator ปกตินะทุกคนแต่มันจะมีความน่ากลัวและสยองขวัญมากกว่าเดิม ใช่เลยทุกคนมา ก็ตอนนี้จะเข้าไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ไว้นะ ไปดูกันเลย let's go เฮ้ย อะไรน่ะ มีสวนสนุก มี เราไปเล่นกันดีกว่า ไปเล่นกันทุกคนไป ไปเล่นกัน แย่แล้วทุกคน ชักกี้มาแล้ว หนีก่อน หนีก่อน มันมาแล้ว มากี่ตัวนั่นน่ะ แย่แล้ว โอ้ เกือบไม่รอดทุกคน เกือบไม่รอด แต่ก็ยังรอดอยู่นะคน ก็ยังรอดอยู่ ยังรอดอยู่ เฮ้ย อะไรอ่ะ มันแปลกๆนะทุกคน มันแปลกๆนะ ว่าไหม ทุกคน เชื่อว่ามันแปลกๆเหมือนกันนะ คือแบบบรรยากาศมันน่ากลัวแปลกๆอ่ะ ดูสิ ตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย งั้นเราเข้าลิฟต์กันดีกว่าทุกคน เข้าลิฟต์มา เข้าลิฟต์มาทุกคน เข้าลิฟต์มา เร็วทุกคน เข้าลิฟต์มา เข้าลิฟต์มา นั่นไงมันมาวะนั่นน่ะ ทุกคนไม่ยอมเข้าลิฟต์มาน่ะ โอ้โห มันมาเนี่ย เดี๋ยวก็ตายหมดทุกคน นั่นน่ะตายไหมนั่นน่ะ แย่แล้ว แย่แล้ว มันมา <coughs> เฮ้ย รอด ยังรอดอยู่ ยังรอดอยู่ทุกคน ยังรอด อะไรเนี่ยคุณผู้ชม มีสัตว์เลี้ยงเนาะ มีสัตว์เลี้ยงอะไรอะ ไนท์เมย์เหรอ ไหนว่าสัตว์เลี้ยงไนท์เมย์ แล้วก็มีอะไรนะ มี character คือสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นตัวละครพวกนี้ได้เหรอ อะไรเนี่ย shop บอ อะไรเป็นร้านค้าเหรอ ร้านค้าสักอย่างนึงแหละ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นร้านค้าอะไรเนาะ รู้แค่ว่าเป็นร้านค้าที่แบบ สามารถซื้อของได้แค่นั้นแหละ ปีนก่อนปีนปีนปีน ไหนว่าสไลเดอร์ เฮ้ย มัน แย่ทุกคน เกือบตายแล้ว เกือบตาย เก็บเหรียญ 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 รู้สึกว่าเหรียญจะเยอะมากๆแล้วทุกคนตอนนี้ ต้องรีบเก็บก่อน ต้องรีบเก็บก่อน ก่อนที่จะไม่ได้เก็บอีกเลย โห ยังรอด ยังรอด นี่นะ เฟดดี้เนาะ คือเราสามารถที่จะเปลี่ยนตัวเป็นเฟดดี้ได้เหรอ เดี๋ยวลองดูซิ ไหนวะ สงสัยต้องไปหา ต้องหรือว่าต้องเสียหรือวักซื้อวะทุกคน ผมก็ไม่แน่ใจนะ เฮ้ย นี่มันฮักกี้วอกกี้นี่นะทุกคน ยินดีต้อนรับมาทุกคน เวลคัม เฮ้ย มันมาแล้วทุกคน ฮักกี้อ่ะ อย่าเข้าไป อย่าเข้าไป อย่าเข้า มันมาแล้ว ดูสิ มีพ่อของมัน แล้วก็มีลูกด้วย ทั้งตัวเล็ก ทั้งตัวเล็กและตัวใหญ่ รู้สึกว่าตอนนี้มันจะเล็งเราทุกคนเดียวตอนนี้ เฮ้ย ยังรอด ยังรอด มา ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วทุกคน ก็สั้นๆมีเท่านี้แหละ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ